พระวินัยปิฎกมหาภิวังค์เล่มหนึ่งภาคหนึ่งหน้า 159 พระเจ้าอโศกมหาราช ทรงหมายถึงต้นโพธิ์ที่นำมาจากมหาโพธิ์มณฑลและชำไว้ที่นครปาตลีบุตร โดยนัยดังกล่าวมานี้ จึงตรัสกับพระนางสังฆมิตตาเถรีว่า แม่ ถ้าเช่นนี้ขอให้ลูกรับเอาต้นมหาโพธิ์ไปด้วยเถิด พระนางสังฆมิตตาเถรีนั้นทูลรับว่าสาธุ พระเจ้าอโศกทรงตั้งตระกูลต่างๆไว้เพื่อรักษาต้นมหาโพธิ์ พระราชาพระราชทานตระกูลเทวดา18ตระกูล อำมาตย์18อำมาตย์8ตระกูล พราหมณ์8ตระกูล กุดุมพี8ตระกูล เลี้ยงโค8ตระกูล เสือดาว8และตระกูลชาวกาลิงคะ8ไว้เพื่อรักษาต้นมหาโพธิ์ และพระราชทานหม้อทอง8หม้อเงิน8ใบ ไว้เพื่อรดน้ำต้นมหาโพธิ์ แล้วทรงให้ยกต้นมหาโพธิ์ขึ้นสู่เรือพร้อมด้วยบริวารนี้ที่แม่น้ำคงคา ฝ่ายพระองค์เองเสด็จออกจากพระนคร ข้ามดงชื่อวิชาตลี แล้วเสด็จไปถึงท่าชื่อตามพลิตลีตตี ตลอด7วันโดยลำดับในระหว่างทาง พวกทวยเทพ นาคและมนุษย์ได้พากันบูชาต้นมหาโพธิ์อย่างมโหฬาร ฝ่ายพระราชาทรงพักต้นมหาโพธิ์ไว้ที่ริมฝั่งสมุทร7วัน แล้วได้ทรงถวายราชสมบัติใหญ่ในสากลทวีป คราวนี้เป็นการทรงถวายราชสมบัติในชมพูทวีปครั้งที่3แก่ต้นมหาโพธิ์นั้น <coughs> พระเจ้าอโศกทรงลุยน้ำส่งต้นมหาโพธิ์ไปเกาะลังกา พระเจ้าโศกธรรมราชาครั้นทรงบูชา ต้นมหาโพธิ์ด้วยราชสมบัติ อย่างใหญ่ <coughs> อย่างนั้นแล้ว ในวันปาฏิบทแรกคือแรม1 ค่ำแห่งเดือน มิคศิรมาสคือเดือนอ้าย จึงทรงยกต้นมหาโพธิ์ขึ้น เสด็จลุยน้ำไปประมาณเพียงพระศอ ทรงวางไว้บนเรือ แล้วทรงรับให้ แม้พระนางสังฆมิตตาเถรี พร้อมด้วยบริวารขึ้นเรือ จึงได้ตรัสคำนี้กับ อทิตถะอมาตย์ว่าพ่อ ข้าพเจ้า <coughs> บูชาต้นมหาโพธิ์ด้วยราชสมบัติในสากล ชมพูทวีปถึง7 ครั้ง ต้องลุยน้ำไป ประมาณเพียงคอ ส่งต้นมหาโพธิ์ไปให้พระสหายของข้าพเจ้า แม้พระสหายของข้าพเจ้านั้น ก็จงทรงบูชาต้นมหาโพธิ์เหมือนอย่างนี้แหละ ท้าวเธอ ครั้นพระราชทาน ข่าวสาร แก่ พระสหายอย่างนั้นแล้ว ทรงคร่ำครวญประคองอัญชลีประทับยืนหลังพระอสุชนอยู่ว่า ต้นมหาโพธิ์ของพระทศพล ซึ่งฉายช่อพระรัศมีดุจมีชีวิตอยู่ไปละหนอดังนี้ นาวาที่ต้นมหาโพธิ์นั้นประดิษฐานอยู่แม้นั้นแล เมื่อมหาชนจ้องมองแลดูอยู่ ก็ออกวิ่งไปสู่ท้องทะเลหลวง เหล่าระลอกคลื่นในมหาสมุทรสงบเงียบประมาณโยชน์หนึ่งโดยรอบ เหล่าปทุมชาติเบญจพรรณก็แย้มบาน ทิพยดุริยางค์ ดนตรีทั้งหลายก็บรรลือลั่นอยู่บนอากาศกลางหาว ได้มีการบูชาอันโอฬารยิ่งนัก ซึ่งพวกทวยเทพผู้อาศัยอยู่ในอากาศ ทางน้ำบนบก และที่ต้นไม้เป็นต้น บันดาลให้ เป็นไปแล้ว พระนางสังฆมิตตาเถรี ทำให้ตระกูลนาคทั้งหลายในมหาสมุทรสะดุ้งกลัวแล้ว ด้วยจำแลงเป็น รูปสุบรรณคือนิรมิตเป็นรูปครุฑ ก็นาคเหล่านั้นสะดุ้งกลัว มหาสมบัตินั้นเข้า จึงทูลกับพระเถรีแล้วนำต้นมหาโพธิ์ไปสู่นาคภพ บูชาด้วยราชสมบัติแห่งนาคตลอด7 วันแล้วนำกลับมา ให้ประดิษฐานอยู่บนเรืออีก <coughs> นาวาได้แล่นไปถึงท่าชมพูโกปัตตะ นะในวันนั้นนั่นเอง ฝ่ายพระเจ้าอโศกมหาราช ทรงระทมทุกข์เพราะวิโยคจากต้นมหาโพธิ์ ทรงคร่ำครวญกันแสงจ้องพระเนตรดูจนสุดทัศนวิสัยแล้วก็เสด็จกลับ <coughs> พระเจ้าเทวานัมปิยดิษกรุงลังกา เตรียมต้อนรับต้นมหาโพธิ์ ฝ่ายพระเจ้าเทวานัมปิยดิษมหาราชแล จำเดิมแต่วัน ปาฏิบทแรกแห่งเดือน มิคศิรมาสคือเดือนอ้าย ทรงรับสั่งให้ชำระตกแต่งมรรคาตั้งแต่ประตู <coughs> ด้านทิศอุดร แห่งอนุราชบุรี จนถึงท่าชมพูโกลปัตตนะตามคำของสุมณสามเณร ในวันที่เสด็จออกจากพระนครได้ประดับยืนอยู่ณที่ตั้งศาลาอันมี อยู่ที่ฝั่งสมุทรใกล้กับประตูด้านทิศอุดรนั่นเอง ได้ทอดพระเนตรเห็นต้นมหาโพธิ์ที่กำลังอยู่ใน มหาสมุทรนั่นแล โดยสมบัตินั้นเพราะอานุภาพของพระเถระ ทรงปลื้มพระหฤทัยเสด็จออกไป รับส่งให้เอาดอกไม้เบญจพรรณ <coughs> โปรยลงตลอดทางทั้งหมด ทรงตั้งเครื่องบูชาดอกไม้อันมีค่าไว้ในระหว่างทางเป็นระยะแล้ว เสด็จไปท่าชมพูโกลปัตนะโดยวันเดียวเท่านั้น อันพวกพนักงานตาลาวจรดนตรีทั้งปวงแวดล้อมแล้ว ทรงบูชาต้นมหาโพธิ์อยู่ ด้วยเครื่องสักการะทั้งหลายมีดอกไม้ ธูปและของหอมเป็นต้น เสด็จลุยน้ำไปประมาณเพียงพระศอแล้วทรงรับสั่งว่า ต้นมหาโพธิ์ <coughs> ต้นมหาโพธิ์ของพระทศพลซึ่งฉายช่อ พระรัศมีดุจมีชีวิตอยู่มาแล้วหนอ มีพระหฤทัยเลื่อมใสแล้ว จึงทรงยกต้นมหาโพธิ์ขึ้น แล้ววางลงบนเศียร อันเป็นอวัยวะสูงสุด พร้อมด้วยเหล่าตระกูลที่สมบูรณ์ด้วยชาติ16ตระกูล ผู้แวดล้อมต้นมหาโพธิ์เสด็จขึ้นจากสมุทรแล้วทรงพัก ต้นมหาโพธิ์ไว้ที่ริมฝั่งมหาสมุทร ทรงบูชาด้วยราชสมบัติในเกาะตัมพะปันนิทวีปทั้งหมดสิ้น2 วันท้าวเธอ ทรงให้ตระกูลที่สมบูรณ์ด้วยชาติ16ตระกูล สำเร็จราชการแทน ภายหลังต่อมาในวันที่4ท้าวเธอทรงรับเอาต้นมหาโพธิ์แล้ว ทรงทำการบูชาอยู่อย่างโอฬาร เสด็จถึงกรุงอนุราธบุรีโดยลำดับ พระเจ้าเทวานัมปิยดิษฐ์พักต้นมหาโพธิ์ไว้ใน ปูชนียสถาน4แห่ง พระราชาครั้นทรงทำสักการะอย่างใหญ่ แม้ในกรุงอนุราธบุรีในวัน จาตุทสีคือวันขึ้น14ค่ำนั่นเอง รับสั่งให้ส่งต้นมหาโพธิ์เข้าไปใน ทาง ประตูด้านทิศอุดรในเวลาตะวันบ่าย แห่ไปโดยท่ามกลางพระนคร ออกทางประตูด้านทักษิณ แล้วทรงให้ตั้งต้นมหาโพธิ์ไว้บนฐานซุ้มพระทวารแห่งราชอุทยาน ที่ทำบริกรรมพื้นไว้แต่แรกทีเดียว ตามคำ ของสุมณสามเณรซึ่งเป็น ใจกลางจุดเด่นแห่งราชอุทยานมหาเมฆวัน อันเป็นที่ที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราทั้งหลาย ประทับนั่งเข้านิโรธสมาบัติและสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ก่อนก่อน3พระองค์ เคยประทับนั่งเข้า สมบัติ ทั้งเป็นที่มีต้นซึกใหญ่ ซึ่งเป็นต้นไม้ตรัสรู้ของพระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงพระนามว่ากกุสันทะ ต้นอุทุมพรต้นมะเดื่อซึ่งเป็นต้นไม้ตรัสรู้ของ พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงพระนามว่าโกนาคม และต้นนิโครธต้นไทร ซึ่งเป็นต้นไม้ตรัสรู้ของสมเด็จพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้า ประดิษฐานอยู่ในที่ประมาณ500ชั่วธนูวัดจาก ประตูด้านทิศทักษิณ ถามว่าพระราชาทรงรับสั่งให้ ตั้งต้นมหาโพธิ์นั้นไว้อย่างไรและแก้ว่า ทรงรับสั่งให้พักไว้อย่างนี้คือได้ยินว่าตระกูลที่สมบูรณ์ด้วยชาติทั้ง16ตระกูลที่มาแวดล้อมต้นโพธิ์เหล่านั้นถือเอาเพศเป็นพระราชา พระราชาก็ทรงถือเอาเพศเป็นนายทวารบาล ตระกูลทั้ง16ตระกูลเอาต้นมหาโพธิ์ลงปลูกแล้วที่ปูชนียสถาน4แห่งดังกล่าวนั้น ต้นมหาโพธิ์แสดงอิทธิปาฏิหาริย์ ในขณะที่พอพ้นจากมือของตระกูลทั้ง16เหล่านั้นแล เหล่านั้นนั่นแล ต้นมหาโพธิ์ก็ลอยขึ้นสู่เวหาสูงประมาณ80ศอกแล้วเปล่งรัศมีซึ่งมีพรรณะ6ประการออก รัศมีทั้งหลายก็แผ่คลุมไปทั่วเกาะ ที่ตั้งอยู่จดถึงพรหมโลกเบื้องบน บุรุษประมาณหมื่นคนเห็นปาฏิหาริย์ต้นมหาโพธิ์แล้วเกิดความเลื่อมใส เริ่ม 562 คำบูชาพระรัตนตรัย อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระอรหันต์ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ ข้าพเจ้าอภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน สวากขาโตภควตาธัมโม พระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้วธัมมังนัมสสามิ ข้าพเจ้านมัสการพระธรรม สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติดีแล้ว สังฆังนัมมามิ ข้าพเจ้านอบ